คุณผู้ชมครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับ เป็นวันเกิดของพี่ณ รัชพล นาวันโนนะครับ วันนี้เป็นวันครบรอบวันเกิด สามสิบเอ็ด ปีของพี่ณนะครับ หลังเสร็จสิ้นการฝึกซ้อมของสโมสรกิเลนผยองของเราเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเปิด เอส ซี จี Stadium ต้อนรับการมาเยือนของทีมสุพรรณบุรี เอฟ ซี ก็ได้มีการเซอร์ไพรส์อวยพรวันเกิดให้กับพี่ณ รัชพล นาวันโนกันนะครับ ในสนามฝึกซ้อมพี่ณเองก็โดนไข่ไปก่อนแล้วครับ
โชคดีขอให้มีความสุขมากๆนะ
มีแฟนเด็กขึ้นเรื่อย
ก็เป็นกำลังหลักของทีมเรื่อยๆแล้วก็ขอให้ก้าวหน้ากับอาชีพ
ๆแล้วก็ได้แล้วก็ได้
แหม่ แอดอุตส่าห์ไปซื้อไข่มาให้ตั้งหลายบาทเลยนะครับ โอ้โห ตื่นเต้นการทำไข่ตกซะก่อนเลย พี่ณเลยเจ็บตัวน้อยหน่อยนะครับ จริงๆแล้วอาจจะเกรงอกเกรงใจพี่ณกันนะครับ ไม่กล้าปาไข่กัน แม่แต่ว่าผู้เล่นต่างชาติอย่างเซริโอซานโตสมียอมที่ไหนล่ะครับแหม่นำถุงไข่ที่แตกตกหล่นที่อมไปด้วยน้ำไข่นี่เทราดหัวพี่ณอีกครั้งหนึ่งล่ะครับ แต่ว่าหลังจากที่เดินทางกลับจากสนามฝึกซ้อมนะครับ พี่ๆสตาฟโค้ชทีมงานก็ได้เซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดให้กับพี่ณ รัชพล นาวันโนอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็ขออวยพรให้พี่ณมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ในวันครบรอบวันเกิดวันนี้ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับ อย่าได้เจ็บ อย่าได้ป่วย และท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้พาสโมสรกิเลนผยองของเราไปให้ได้ไกลในถ้วย เอ ซี แอล รวมไปถึงสามารถป้องกันแชมป์ไทยลีก และถ้วยต่างๆเอาไว้ให้ได้ที่ เอส ซี จี Stadium ด้วยนะครับ มีความสุขมากๆ Happy Birthday นะครับนะ
Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday อ่าใครอวยพรหน่อยครับผม
เจ๊อวยพรลูกพี่เลยดิ
ขอให้พี่นะเขาแพะแซะตะลิ่งถึงตลิ่งชันครับผม โชคดีมีชัย รุ่งเรืองกับเมืองทองได้แชมป์ครับผม โชคดีครับ
อวยพรไปแล้ว
Happy birthday to you.